เปิดแบรนด์ไม่ถึงหนึ่งเดือน มีคนตามเพจไม่ถึงสามร้อยคน และที่สำคัญชุดก็ยังไม่เสร็จ แต่ทำไมถึงสามารถสร้างยอดขายหลักแสนได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน และที่สำคัญไม่ได้ยิงแอดเลยแม้แต่บาทเดียว วันนี้ค่ะ มนจะมาแกะรอยความสำเร็จก้าวแรกของคุณปุ้ยลูกศิษย์มนเอง มีอะไรบ้างไปฟังกันเลย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ไหนคุณมนบอกว่าชุดแบรนด์ก็ยังไม่เสร็จ แล้วทำไมถึงสามารถมียอดขายได้นะคะ ก็คือต้องเล่าว่ายอดขายแสนกว่าบาทนะคะ มาจากการขายหมวกที่เข้าเซตกับแมสนะคะ คือคุณปุ้ยเนี่ยใช้ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน สามารถขายไปได้ถึงสองร้อยห้าสิบกว่าเซต ซึ่งถือว่าเยอะมาก เป็นเงินแบบประมาณเกือบๆแสนห้าเลย ใช้เวลาเพียงเดือนเดียว คือใช้ระยะเวลาคือน้อยมากหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่า เฮ้ย ทำไมถึงสามารถทำได้เร็วขนาดนี้นะคะ วันนี้มนก็เลยจะมาแกะรอยว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งมนแกะออกมาได้สามส่วนที่โคตรสำคัญว่าทำไมเขาถึงสามารถทำได้เร็วขนาดนี้นะคะ มาเริ่มกันตั้งแต่ข้อที่หนึ่งก็คือคุณปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่คิดแล้วทำทันที เดี๋ยวมนจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังเนาะ คุณปุ้ยเนี่ยเพิ่งสมัครคอร์สมือใหม่กับมนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ซึ่งก็ประมาณเดือนกว่าๆ แต่คุณปุ้ยเนี่ยเริ่มเปิดแบรนด์จริงๆ เริ่มเปิดเพจสำหรับทำแบรนด์นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนา ซึ่งถ้านับจาก ยี่สิบ มีนาถึงตอนนี้คือยังไม่ถึงหนึ่งเดือน แล้วคุณปุ้ยก็ทักมาถามมนว่าคุณมนตอนนี้คือมันเป็นสภาวะวิกฤตด้วย แล้วก็ชุดแบรนด์ยังไม่เสร็จยังหาโรงงานไม่ได้ ปุ้ยก็เลยอยากจะทำแบบทำเป็นหมวกเข้าเซตกับแมสออกมาขายก่อน คุณปุ้ยทักมาคุยกับมนเรื่องเนี้ยวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา พอถัดไปประมาณแบบไม่ถึงอาทิตย์อาทิตย์นิดๆอ่ะ วันที่ เจ็ด เมษายนคุณปุ้ยเปิดขายเลย คือเห็นไหมคะ อันนี้คือ power ของการทำทันที คือทำแบบเร็วมาก พอทำทันทีทำเร็วมาก ผลลัพธ์มันก็เลยเกิดขึ้นเลยทันทีแบบรวดเร็ว อันนี้คือผลของการคิดแล้วลงมือทำทันที ซึ่งหลายๆคนคุณเชื่อไหม บางคนอ่ะ คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก คิดอยู่นั่นแหละ คิดวนไป เจ็ดแปด ปีก็ยังไม่ได้เริ่มต้น อันนี้พูดถึงตัวเอง กว่าที่มนจะมาแบบเริ่มต้นทำแบรนด์ของตัวเองอะมนใช้เวลาคิดอยู่เจ็ดปี คิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจนแบบมันถึงจุดที่แบบบังคับบีบบังคับจริงๆว่าต้องเริ่มแล้วนะ กว่าจะได้เริ่มผ่านไปเจ็ดปี นึกออกไหมคะ คือยิ่งคุณคิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว ลงมือทำเร็วเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นเร็วเท่านั้นค่ะ หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามต่อว่า คุณมน แต่ในเมื่อแบบมีคนตามเพจเนี่ยไม่ถึงสามร้อยคน เพิ่งเปิดเพจมาแค่แบบไม่ถึงเดือนอะ แล้วก็ทำไมถึงขายได้เยอะขนาดนี้ แถมยังไม่ได้ยิงแอดอีกต่างหาก มันเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงสามารถขายได้ยอดขายเยอะขนาดนี้ คือต้องบอกเลยข้อที่สองที่ได้เปรียบของคุณปุ้ยคืออะไรรู้ไหมคะ คือคุณปุ้ยเนี่ยทำ personal brand มาอยู่แล้วแบบไกลๆ โดยที่คุณปุ้ยก็ไม่ได้รู้ตัว เกิดจากอะไร เกิดจากการที่อันนี้มนไปสังเกตเองเลยนะ คือคุณปุ้ยเนี่ยมีผู้ติดตามใน Facebook ส่วนตัวประมาณพันกว่าคน การที่จะมีผู้ติดตามพันกว่าคนนั่นแปลว่าเพื่อนใน Facebook ต้องเต็มแล้ว ซึ่งเพื่อนใน Facebook เนี่ยเต็มอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน คน แล้วมีติดตามอีกพันกว่าคน รวมๆแล้วคือคุณปุ้ยเนี่ยมีฐานอยู่แล้วอะฐานที่เป็นลูกค้าในมือเลยอะประมาณ หกพัน คน อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมคุณปุ้ยถึงสามารถเปิดตัวมาแล้วขายได้เลย แล้วไม่ต้องยิงแอดด้วย อันนี้เลยคือคุณปุ้ยเนี่ยมีฐานที่เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักที่เขาสไตล์เดียวกัน เขาพร้อมจะอุดหนุนเราอยู่แล้ว ซึ่งข้อนี้ต้องบอกว่าเป็นความได้เปรียบ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ เป็นความได้เปรียบของแต่ละคนเลย บางคนสร้างฐานมา บางคนมีคนสนิทที่เป็นกลุ่มลูกค้าเราอยู่แล้ว แต่บางคน บางคนอาจจะบอกว่า หุยคุณมนแต่เราเพื่อนไม่เยอะอะเราเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเราอินดี้ แล้วจะทำได้ไหม คือหลายๆคนก็จะตั้งแง่ประมาณนี้ ซึ่งมนบอกเลยว่า ถ้าวันนี้คุณอยากจะเปิดแบรนด์แล้วเริ่มต้นได้เร็ว คุณควรต้องทำ personal branding คุณควรจะต้อง friendly คุณควรจะต้องมีเพื่อนที่เยอะ เพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกที่พร้อมจะอุดหนุนคุณ แล้วเขาจะซื้อได้ง่ายมาก ซึ่งหลายๆคนจะบอกไม่ได้ค่ะ โลกส่วนตัวสูงต้องการความเป็นส่วนตัว คุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณอยากจะให้ธุรกิจโตเร็ว หรืออยากจะให้ธุรกิจโตช้า อย่างของแบรนด์มนซี่ที่ธุรกิจของมนซี่โตเร็ว เดือนแรกมนเปิดขายก็ได้แสนกว่าบาทเกือบสองแสนเลย ก็เพราะว่ามนทำ personal branding แต่ความต่างของมนกับของคุณปุ้ยคืออะไรรู้ไหมคะ คือเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวมนเนี่ยไม่ใช่ฐานลูกค้าเลย เพราะว่าตอนนั้นอะมนเป็นเด็กเนิร์ดแล้วอยู่ๆก็ผันตัวมาทำธุรกิจเลย คือเด็กเนิร์ดเนี่ยเขาแบบ <laughs> คือเขาไม่ใส่ชุดว่ายน้ำแต่เพื่อนของคุณปุ้ยก็คือสไตล์เดียวกันหวานๆคือเป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อและเป็นฐานลูกค้า ก็เลยทำให้คุณปุ้ยไม่จำเป็นจะต้องเสียค่า ad โฆษณา แต่ของมนยอดขายแสนกว่าบาทเดือนแรกที่มนได้มา มนก็ซื้อ ad โฆษณาไปหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน อันนี้ก็คือจุดแตกต่าง แต่สิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เร็ว เพราะว่าทั้งมนและคุณปุ้ยทำ personal brand มาทั้งคู่ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นมาคุณอาจจะไม่ได้มีฐานเพื่อน ไม่ได้มีฐานลูกค้า ถามว่าทำได้ไหมมนบอกว่าทำได้ คุณค่อยๆเริ่มต้น ค่อยๆสร้างฐานเอาไว้ก็ได้ เพราะกว่าวันที่คุณจะผลิตชุดเสร็จอะค่ะ คุณก็สามารถสร้างฐานไว้ได้ประมาณนึง เหมือนที่มนเคยยกเคสของคุณเนยให้มา นึกออกไหมคะ เคสของคุณเนยก็คือคุณเนยก็มาสร้างฐานใหม่เหมือนกัน มาสร้างในแฟนเพจเลย อันเนี้ยคือจุดที่จะทำให้คุณเปิดแบรนด์แล้วขายได้เร็ว คุณจำเป็นมากๆที่จะต้องสร้างฐานแฟนเอาไว้ค่ะ หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วคุณมนรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนของคุณปุ้ยเนี่ยคือฐานลูกค้า เพราะว่าคุณปุ้ยมาปรึกษามนแบบนี้ค่ะ คุณปุ้ยบอกว่าเนี่ยคุณมนตอนนี้ขายไปแล้วประมาณ สองร้อยห้าสิบ เซตเนาะเหลืออีกประมาณ ห้าสิบ เซตที่ยังไม่ได้ขายนะคะ เซตหนึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือคิดเป็นเงินรวมๆก็ประมาณแสนเอ่อประมาณแสนห้าและรวมๆนะคะประมาณแสนห้าแล้วก็คุณปุ้ยบอกว่าตอนนี้เหลืออีกประมาณ ห้าสิบ เซตสุดท้าย แต่ยังขายไม่ออกแล้วก็หมดมุกที่จะขายแล้ว แต่ต้องบอกก่อนนะ สองร้อยห้าสิบ เซตที่ขายได้ในเวลาไม่ถึงเดือนนี่คือเก่งมากๆแล้ว แต่คนเราอะค่ะ มันเป็นพฤติกรรมของคนเนาะ เวลาเราขายได้เท่านี้ เราก็ยังอยากจะขายได้เท่านี้ คุณนึกออกปะ คุณปุ้ยก็มาปรึกษาต่อว่าคุณมน แล้วจะทำยังไงต่อให้มันขายให้หมด ให้มันต่อยอดได้ คือคำถามนี้บ่งบอกเลยว่า เฮ้ย มันเป็นสัญญาณของการบอกว่าฐานลูกค้าเริ่มตัน อืม วันนี้เวลาที่เราเริ่มต้นเรามีฐานคนรู้จัก เรามีฐานเพื่อน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ข้อเสียของมันของการขายใน Facebook ส่วนตัวก็คือฐานลูกค้ามันจะตันเร็ว คือเราก็จะมีเพื่อนอยู่เท่านี้ คือมันก็จะขายได้ประมาณเท่านี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องเปิดเพจเพื่อหาฐานลูกค้าที่มันกว้างขึ้น เยอะขึ้น และจะสามารถทำให้แบรนด์เติบโตต่อไปได้ ดังนั้นมนก็ได้แนะนำคุณปุ้ยต่อแล้วว่า เฮ้ย จะต้องทำยังไงให้มันสามารถโตต่อได้ ซึ่งเราก็จะต้องไปโฟกัสเรื่องของการทำแบรนด์ การทำเพจและให้มันจริงจังมากขึ้น สร้างฐานใหม่ให้มากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต่อยอดออกไปอีก ดังนั้นวันนี้สรุปง่ายๆ คือคุณจำเป็นมากๆที่จะต้องทำ personal brand ต่อให้วันนี้คุณยังไม่มีของจะขาย คุณก็จำเป็นจะต้องขายตัวเอง ให้คนมาคบคุณให้ได้ ให้คนอยากมีคุณเป็นเพื่อน และถ้าคุณแบบเป็นเพื่อนกับเขาได้ เขาก็พร้อมที่จะอุดหนุนคุณเหมือนกันค่ะ และข้อที่สามที่ทำให้สินค้าของคุณปุ้ย ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าก็คือขายสินค้าตามกระแส ทุกคนลองจินตนาการตามมนนะคะ ถ้าวันนี้คุณปุ้ยนะทำเป็นเซตใช่ไหมเซตหมวกขายคู่กับแมส คุณลองจินตนาการว่าถ้าคุณปุ้ยเปิดขายหมวกกับแมสคู่กัน เมื่อต้นปีที่แล้วจะขายดีแบบนี้ไหมคะ คือก็ขายไม่ออกถูกปะใครจะไปใส่แมส คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้นิยมยังไม่ได้เป็นกระแส แต่พอมีโควิดเข้ามาทุกคนต้องใส่แมส แล้วมันเติมความเป็นแฟชั่นเข้าไป เฮ้ย แล้วมันมีสไตล์อีก มันตามกระแสด้วย คือทุกอย่างมันเลยแบบเสริมกันจนแบบทำให้ขายดิบขายดีแบบเทน้ำเทท่า แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณอยากจะขายสินค้าตามกระแส คุณจะต้องทำเร็วมากๆ อย่างของคุณปุ้ยอะค่ะ ที่เริ่มออกมาขายหมวกคู่กับแมสอย่างเงี้ย มนก็เห็นคุณปุ้ยทำเป็นเจ้าแรกๆนะ เพราะว่าทีแรกที่มนเห็นเนาะ ก็คืออ่ะเริ่มมีแมสผ้า อ่ะเสร็จเริ่มมีแมสผ้า ก็เริ่มมีหมวกแบบที่มีมีอ่ามีพลาสติกบังตรงนี้ใช่ปะ แต่ของคุณปุ้ยทำแตกออกมา แตกต่างออกมา เป็นหมวกที่แบบไม่ได้มีปิดนะ แล้วก็มีแมสมีหมวก ซึ่งแมสก็เป็นแมสคุณภาพเลย แล้วก็มีความสวยมีสไตล์ โอ้โห คือมันแบบมันเสริมกันสุดๆ คือแตกต่างตามกระแส ราคาเข้าถึงอีก คือเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ทีแรกคุณปุ้ยก็ทักมาปรึกษามนว่าแบบคุณมนคะคือจะขายเซตละ ทีแรกจะขายเซตละหกร้อยห้าสิบบาท ถ้าซื้อแยกนะคะ หมวก สี่ร้อยเก้าสิบ แมสเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท พอจะขายเป็นเซตจะขายหกร้อยห้าสิบ ซึ่งข้อเนี้ยคุณปุ้ยบอกมันแพงไปหรือเปล่า แต่มนตอบกลับไปว่าคือราคาเนี้ยไม่ได้แพงเกินไปนะ แต่ราคาขายเป็นเซตมันไม่ว้าว อันนี้เสริมให้เลยนะ เวลาที่คุณอยากจะบังคับให้ลูกค้าซื้อแพ็คที่ใหญ่ขึ้น คุณจะต้องทำราคาเซตให้มันว้าว ทีแรกใช่ไหม เอาสองอันบวกกัน แล้วคือพอขายเป็นเซตหกร้อยห้าสิบ คือมันถูกลงแค่เก้าบาทอะ คือเขาอาจจะซื้อแค่แมสอย่างเดียวอะคุณอาจจะได้แค่แบบคนนึงได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทก็ได้ นึกออกไหมคะ แต่พอคุณขายเป็นเซตมันบอกว่านี่เลยเอาราคานี้ห้าร้อยเก้าสิบ ตัวเลขกำลังดี ตัวเลขสวยเลย แล้วพอเอาเป็นเซตซื้อเป็นเซตโหถูกลงตั้งหลายบาท คนก็จะตัดสินใจซื้อเป็นเซตได้ง่ายขึ้น มันก็เลยทำให้ราคาต่อออเดอร์สูงด้วย ขายง่ายสวย คือทุกอย่างมันแบบมันโคตรลงตัว ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณปุ้ยขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่ข้อสำคัญเลยนะคะ ข้อสำคัญคืออะไรรู้ไหม คือถ้าคุณอยากจะทำสินค้าตามกระแส คุณจะต้องเป็นเจ้าแรกๆ คุณจะต้องเป็นผู้นำของตลาด เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำออกมาทีหลัง มันก็จะขายยากและมันจะเริ่มขายไม่ดี อย่างคุณปุ้ยทักมาบอกหมดว่าล็อตแรก ล็อตแรกนะ ล็อตแรกขาย สาม วัน หนึ่งร้อย เซตหมดไปเลย เฮ้ย คือเร็วมาก พอขายไปปุ๊บ เสร็จปุ๊บ คุณปุ้ยสั่งผลิตเซตที่สองเลยทันที ทำเร็วไหม เร็วมาก แล้วของยังไม่เสร็จนะคะ เซตที่สองสั่งมา สองร้อย เซต ของยังไม่เสร็จ แต่มันอยู่ในกระแส มันกำลังฮอตอ่ะ คุณปุ้ยก็เลยเปิด pre-order ให้คนจองไปเลย พอเปิด pre-order ของมันกำลังฮอต ของมันตามกระแส มันก็เลยขายดี ตอนนี้ยอดคนจองเกือบครบแล้ว ทั้งๆที่ของยังไม่เสร็จ คุณเห็นไหม อันนี้คือความแบบว่า ถ้าคุณจะทำของตามกระแส มันจะต้องเร็วเวอร์ชันนี้ ซึ่งตอนนี้มันยังเหลือประมาณ ห้าสิบ เซตมนก็บอกว่าตอนนี้คุณปุ้ยเริ่มโฟกัสชุดแบรนด์ได้เลย เอาชุดแบรนด์ตีออกมาต่อ แล้วมันจะเสริมให้ชุดแบรนด์นะคะขายดี เพราะว่าตอนนี้ถ้าตอนนี้เริ่มทำหมวกกับแมสล็อตที่สามออกมา มันอาจจะไม่ได้ขายดีเหมือนสองล็อตแรกแล้ว เพราะตอนนี้คุณสังเกตเริ่มมีคนทำแบบนี้ออกมาเยอะแล้ว พอของมันเริ่มล้นตลาดทีนี้คุณจะมาแข่งกันที่เรื่องของราคา อันนี้จะเริ่มยาก ดังนั้นจำไว้เลยคีย์สำคัญของการขายสินค้าตามกระแส ก็คือคุณจะต้องเร็ว ต้องเป็นเจ้าแรกๆ อันนี้ก็คือสามข้อสำคัญสำคัญที่ทำให้คุณปุ้ยนะคะ เปิดแบรนด์ไม่ถึงหนึ่งเดือน แต่สามารถสร้างยอดขายทะลุหลักแสนได้ในเวลาอันสั้นมากๆ ก็อยากจะมาแชร์ให้กับแฟนเพจทุกคน แล้วก็ลองแกะรอยตรงนี้ แล้วลองเอาไป adapt กับแบรนด์ของตัวเองดูนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย